สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปของชาวธาตุไฟนะคะ เป็นคลิปแรนดอม ในหัวข้อที่ว่าคนที่เงียบนิ่งไป เขาคิดยังไงกับเราในเจ็ดวันนี้จะได้เคลียร์ใจกันไหมนะคะ ธาตุไฟก็มีราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนู อันนี้หมอมิณอ่านทางโหราศาสตร์ไทยนะคะ วันที่หมอพิมพ์ใต้คลิปนี้แล้ว ดวงที่วางอยู่ตรงนี้นะคะ มันคงไม่ตรงกับทุกคนนะคะ มันเป็นดวงโดยรวม หมอมิณอยากให้คุณดูเป็นแค่แนวทาง เป็น guideline จะดีที่สุด แล้วไพ่อ่านสลับกันเป็น vice versa มาได้นะคะ มารับชมกันรับฟังกันเลย มาดูตรงนี้ก่อนนะคะ ไพ่ตกตำแหน่งปัญหาเนาะ มีสิบดาบกับสามดาบ ความรักนี้เหมือนศรนะคะ เหมือนดาบนะคะ ที่ปักลงที่กลางใจเราเลยนะคะ บางคนอาจจะเป็นการพูดจาทิ่มแทงใจกัน สามดาบยังบ่งชี้ได้ว่าเป็นรักสามเศร้าที่เราเข้าไป หรือเขาดึงใครเข้ามาทำให้เราเสียใจ คนคนนี้เป็นลักษณะยังไงนะคะ หมอพูดเลยว่าเป็นคนมีเสน่ห์นะนะเป็นคนเจ้าชู้ทีเดียวละนะคะ ตรงนี้ภาพในความทรงจำคุณก็ยังมีอยู่นะคะ เห็นไหมที่เรานะคะเคยทำสิ่งดีๆร่วมกันนะคะ ทั้งทุกข์ทั้งสุขแต่ความรู้สึกนั้นนะคะ มันได้เลือนหายไปเพราะว่าหมอว่าคุณเหนื่อยมาก toxic มากๆ เป็นสิบดาบ เหมือนคนนี้นั่งเปิดหนังสือไม่ว่าจะหน้าเดิมนะคะ ยันไปหน้าสุดท้ายมันก็เหมือนเดิมคนคนนี้นะคะ ในความรักความสัมพันธ์ The Strength นะคะ คุณเข้มแข็งแล้ว หรือสภาวะนี้ที่ผ่านมา คุณน่าจะพยายามประคับประคองในความรักความสัมพันธ์ ความรักนี้มันไปไปกลับๆคือ on on off off อยู่ตลอดนะคะ และแล้วหมอก็เริ่มรู้สึกว่านะคะ เจ็ดไม้เท้าเนี่ยนะคะ เขาตรงนี้มันสูงเนาะ มันเหนื่อยมากๆในความรักความสัมพันธ์ เหมือนเราอาจจะเป็นเราก็ได้นะที่เริ่มพยายามอยู่ฝ่ายเดียว หนักอยู่คนเดียว เหมือนเขาไม่ได้ไม่ได้ทุกข์ไม่ได้ร้อนกับคุณเลยก็ได้ อ่ะ หมอมิณขอดูที่ผ่านมานิดนึงนะคะ คุณคุยกับใครบ้างนะคะ หนึ่งนะ อ่า นะคะ หมอเห็นหนึ่ง Strength สิงห์ลัคนาสิงห์ ธาตุดินกันพฤษภมังกรนะคะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คิงถือถ้วยธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ควีนถือไม้เท้าธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะ บางคนก็อยู่สถานะเป็นแฟนและเป็นครอบครัว บางท่านมีลูกด้วยกัน หรือบางคนคบกันมานานก็ได้นะคะ ตรงนี้นะ อืม เด็กถือดาบ ธาตุลมตุลกุมเมถุน ไพ่นี่มันบ่งบอกสถานะ คือมีคนแอบสืบแอบส่องคุณอยากรู้อยากเห็นเรื่องของคุณอาจจะเป็นเขาก็ได้ หรือความรักนี้บางคนก็ทั้งเจ้าชู้ พอเราพูดก็มีประเด็นนะคะ ทำตัวแบบเราทุกคนนะคะ บางครั้งโตแล้วอาจจะนิสัยเหมือนเด็กพูดตรงใส่เรา ไม่ถนอมน้ำใจพูดแรงนะคะ อ่า หรือคนอายุน้อยก็ได้นะ Temperance เป็นความรักที่หมอมิณว่าคุณมีเยื่อใยคุณพยายามจะปรับ balance ให้เข้ากับคนคนนี้ แต่แล้วพอเข้าไปแล้วเขาก็วนกลับวนๆเวียนๆเหมือนที่หมอพูดอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ในความรักความสัมพันธ์หรือบางคนแตกต่างกันมาก บางท่านอายุ บางคนหน้าตาทางสังคม ต่างชาติต่างภาษา ความห่างไกลได้ด้วย สองเหรียญนะคะ คนคนนี้เนาะเขาถือสองช้อยในมือก็ได้ คุณเห็นน้ำข้างหลังไหมมันไม่นิ่ง เรานี่แหละพยายามแล้วล่ะที่ผ่านมาประคับประคอง อยากให้ความรักมันดีก็ได้นะคะ อ่ะเจ็ดไม้เท้าเป็นความพยายามของคุณคุณคุณมีคู่แข่งโดยที่เขาดึงมา หรือไพ่ใบนี้คุณเริ่มปิดกั้น มีกำแพงกับคนคนนี้หรือเลิกบล็อกกันไปนะคะ เก้าไม้เท้าเนี่ยคุณทุกข์นะ แต่เราก็ยังเลือกที่จะถือเขาไว้นะคะ ตรงนี้ อ่ะ คิงถือไม้เท้าคุณเป็นควีนนะคะ เป็นคิงถือไม้เท้า อันนี้ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู บางคนเป็นสภาวะที่อยู่ไกลกันก็ได้นะ เพราะหน้าที่การเงินการงาน ความห่างเหินก็ได้นะคะ ที่ห่างกันออกมา The Devil มังกรลัคนามังกรคนนี้ <coughs> ค่อนข้างเจ้าชู้อะ มีเสน่ห์คนคุยเยอะนะคะ หรือดึงใครเข้ามา บางคนเอาคนนี้ออกจากหัวไม่ได้ก็ได้นะคะ ตรงนี้นะ สิบถ้วยแน่นอนละค่ะ คุณคาดหวังที่จะเป็นครอบครัวกับเขา คาดหวังถึงอนาคตหรืออยู่ร่วมกันแล้วก็ได้ ห้าดาบนะคะ พอเราพูด บางคนก็ไม่ใช่เกี่ยวกับสามเศร้าก็ได้นะ บางคนเป็นทัศนคติที่ไม่ตรงกัน พูดแรงพูดตรงใส่เรา ชอบเอาชนะไม่เคยยอมลงให้ก็ได้ สองดาบนะคะ ปิดการสื่อสารนิ่งเงียบ คนคนนี้ไม่มาเคลียร์ไม่มาอะไร หรือสับสนนะคะก็ได้นะ จะไปต่อหรือพอแค่นี้หรือเราก็ได้นะ ที่เริ่มรู้สึกว่า เอ๊ะ มันใช่ทางของเราไหม เราอยู่ตรงนี้ไหม หรือเราจะต้องมุฟไปข้างหน้า The Hangman เป็นสภาวะความรักที่มันทุกข์ที่เรามีนะคะ ทุกข์ใจนะคะ มัน มันติดแงกอะ มันนิ่งนะคะ Strength นะคะ อ่ะ ขึ้นมาอีกแล้วนะ ความสัมพันธ์นี้ มันเหมือนว่าคุณเหนื่อย เหนื่อยละกับการอดทนมานี้ The Moon ชาวมีนลัคนามีน มันสับสนเนาะ ถ้าคุณไม่ได้สับสนแปลว่าคนคนนี้นะคะ ไม่รู้จะเลือกอะไรดี ความสัมพันธ์มันไม่ชัดเจนนะคะ เรากำลังหลอกตัวเองไหม คุณอาจจะเริ่มคิด ที่จริงเรามีแสงสว่างตรงหัวนะคะ คิดได้นะ แต่เราอาจจะยังไม่มีกำลัง หมายถึงความรักที่เรารักอะ เรายังไม่เดิน ไม่สามารถเดินออกมาได้ที่ผ่านมา คุณคุยกับใครบ้างนะคะ มีคนวันจันทร์ในนี้นะคะ เอ่อ มีคนวันจันทร์ มีคนวันอาทิตย์นะคะ มาดูกัน มีคนวันศุกร์ด้วยนะคะ The Empress มาดูกันบ้างนะคะ ที่เขาเงียบนิ่งไปเนี่ย เขาไปทำอะไร ถ้าเขาไปคุยกับใครไปได้ดีมีสุขไหมนะคะ The Judgment เป็นไพ่ของเวรกรรม หรือไพ่คามาเดียวกันนะคะ หมอมินว่าผลการกระทำที่เขาอาจจะเจ้าชู้นอกใจเนี่ย แอบทำอะไรลับหลังเนี่ยนะคะ สามถ้วยนะคะ เขาอาจจะไปดิวไปคุยกับคนใกล้ตัวเพื่อนของเพื่อนในสายงาน The Devil นะคะ อาจจะไปเจอคนที่เจ้าชู้เหมือนเขา ไพ่หมอมินออกมาเช่นนี้นะคะ เจอคนเจ้าชู้ไปได้รับวิบากกรรม อาจจะไปเจอคนอายุน้อยกว่านะคะ ตรงนี้นะ ถามว่าเป็นยังไงเขาก็รู้สึกดีนะแรกๆสองถ้วยนะคะ ควีนถือไม้เท้าอาจจะเป็นเพื่อนของเพื่อนเพื่อนในสายงานคนใกล้ตัว คนคุ้นเคยนะคะ คนรู้จักก็ได้นะ แต่ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง โอ้ทำไมเขาไม่ได้รับความสุขเลย นะคะ เขารู้สึกเบื่อ รู้สึกเซ็ง รู้สึกหน่ายๆ ในความรักความสัมพันธ์เหมือนคุณเป๊ะเลยเนาะ คุณเหนื่อยแบบไหน คุณเบื่อยังไง เขาก็เป็นเช่นนั้นนะคะ เขาอาจจะไปเจอคนที่ถ้าเด็กถือเรียนอะไปเจอคนที่รักเขาเพราะผลประโยชน์ก็ได้ ถ้าไม่ดังทั้งอันด้านร่างกายเงินทองก็บางสิ่งบางอย่างนะคะ ไม่ได้จริงใจ นะคะ ห้าถ้วยหมอมินว่า เขาจะรู้สึกเสียดาย รู้สึกผิดอะไรอาวรณ์คุณนะคะ ตรงนี้ คิงถือถ้วยเมื่อก่อนเขาถือถ้วยสองใบอยู่ในมือนะคะ ตรงนี้นะ The Tower นะคะ ดาวอังคารเนาะ คนเกิดวันอังคาร แปดถ้วย เจ็ดไม้เท้า น่าจะเป็นหนึ่งดาบ ธาตุลมตุลกุมเมถุนมาดูกันบ้างนะคะ หมอขอฟิกไปที่สองอย่าง หมอเห็นหนึ่งนะคะ เขาอาจจะไปสนใจเรื่องเงินเรื่องงาน เรื่องหน้าที่การสำเร็จก็ได้นะคะ ที่ออกมานะ ยังไม่พร้อมที่จะมีความรักก็ไม่รู้ว่าความรักมันอาจจะขาดสำหรับเขา ไม่ว่าเราจะทุ่มเทให้แค่ไหน บางคนที่เขาคิดว่าเขาขาดมันก็ขาดอยู่นะคะ ตรงนี้นะ ไม่เติมเต็ม ถามว่าเป็นยังไงเบื่อ ถามว่าเขาไปลองคุยกับใครไหม หมอมินว่าน่าจะลองดิว แต่มันก็ไม่ใช่สำหรับเขา นะทีนี้หมอว่าเขาคิดถึงคุณอยู่ นะคะ หรือบางคนมันไม่ได้เกี่ยวกับสามเศร้านะคะ ขัดแย้งมีปัญหา พูดจาตรงเกินไป จติกชาวตุลลัคนาตุลนะคะ ตรงนี้ ความรักความสัมพันธ์นี้มันจะเกิดการเปรียบเทียบชั่งใจ นะคะ ถ้าเขาไปดีลกับคนอื่นแล้วมันไม่ใช่สำหรับเขาอย่าลืมนะ คุณเป็น The Empress อยู่ตรงนี้ ไม่มีใครดีและเอาใจใส่ ให้ใจให้ความรัก ให้เกียรติเขาเหมือนคุณนะคะ ทนเขาได้ หมอไม่ได้บอกว่าเราต้องอยู่ทนหรือทนอยู่นะ ไม่หมายถึงว่าเราดูแลเขารักเขาแล้วเขาก็ยังทำกับเรานะคะ แต่ถ้าเขาไปเจ้าชู้นะหมอบอกเลยนะเขาไปได้รับผลของการกระทำเขาแล้ว เจอคนเจ้าชู้เหมือนกันตอนนี้น่าจะโดนถล่มนะคะ ทะเลาะนะคะ หรือมีปัญหาความรักความสัมพันธ์อาจจะไปจับโป๊ได้เหมือนกันว่าเฮ้ย เขาเจ้าชู้ก็ได้นะคะ เขาไม่ได้จริงใจกับเรา เข้าหาเราเพราะผลประโยชน์ คำว่าผลประโยชน์ได้หลายอย่างนะคะ งานก็ได้ ร่างกายก็ได้ เงินก็ได้ แรกๆอ่ะมันดีหมดนะ สองถ้วยเนี่ยนะคะ แต่พอนานไปไม่โอเค เขาเริ่ม move on ออกมา แล้วเริ่มเกิดการเปรียบเทียบแล้วชั่งใจ มันตกตะกอนความคิดตอนนี้ได้แต่ก้มหน้าเศร้า คิดถึงเรื่องราวเดิมๆ เรื่องราวเก่าๆกับคุณ นะคะ แต่ว่า ไม่รู้สิคุณกับเขาบล็อกกันไปไหมตรงนี้นะคะ เขายังหวงแหนคุณอยู่นะ อืม นะคะ ทีนี้หมอมินขอดูบ้างนะว่า นะคะ เขาคิดยังไงกับคุณบ้างนะคะ เขาคิดยังไงกับ ชาวธาตุไฟ นะคะ คนนี้เครียดนะคะ ตอนนี้คิดเยอะคิดมากกังวล เขายังถือคุณไว้ในมือเลย แต่ว่าเป็นการถือคุณมือเดียวคือเลือกคุณละ คุณคือหนึ่งเดียว นะคะ คุณคือ the best ของเขา คุณคือคนที่ใช่สำหรับเขา คุณคือของขวัญที่มีค่า เขารู้แล้วว่าคุณมีค่าสำคัญต่อจิตใจเขา ก็ต่อเมื่อคุณยืนตระหง่านนะคะ เป็น The Empress เราไม่ตามใครละ คุณรักตัวเองมากขึ้น คุณบอกว่าคุณอยู่กับตัวเอง มีความสุขดี ชมนกชมไม้ สร้างเงินสร้างงาน ทุ่มเทให้กับการเงินการงานมากกว่า ถึงแม้ดวงคุณจะมีเสน่ห์นะคะเนี่ย หมอมินว่าอาจจะมีคนมาจีบมาดิวแล้วด้วยสำหรับบางท่าน นะคะ แต่คุณไม่ได้แปลว่าคุณจะต้องรีบร้อนนะคะ ที่จริงคุณมีคนเข้าหานะ เขาเครียดนะคะ คิดเยอะคิดมาก คิดถึงคุณเลย เก้าดาบ อ่า ไม่มีคุณเป็นยังไง คุณเป็น Empress หมอเพิ่งยกไป เห็นไหมคะ The Empress แล้ว Emperor ไพ่จักรพรรดิตีคู่มากับจักรพรรดินี ไม่มีคุณช่างเหงา ช่างเปล่าเปลี่ยว ช่างโดดเดี่ยวเหลือเกิน คิดเยอะคิดมาก กลัวเสียคุณไป บางคนอาจจะคุยกับคนต่างชาตินะคะ หรือคนที่อยู่ทางไกลได้ด้วยนะ หรือเป็นผู้บริหารอะไรสักอย่าง นะ แต่หมอมินว่าเขาคิดถึงคุณ เขาบอกว่าตอนนี้คุณบล็อกกันไป ปิดกั้นมีกำแพงนะคะ ตรงนี้นะ เขาอาจจะนึกถึงว่าคุณเคยพยายามเพื่อเขามาหลายอย่างแล้ว สิบไม้เท้านะคะ ความรักนี้คุณเคยแบกเขา แบกความรู้สึกนะคะ ที่รักมากหนักก็หนักมาก หรือคุณกับเขาที่ผ่านมา หรือเขาก็ได้นะคะ ที่ผ่านมาไม่ได้ใส่ใจคุณเพราะเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องหน้าที่ความเป็นส่วนตัวอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เขาต้องโฟกัส ละเลยคุณไปก็ได้นะ Strength นะคะ ไพ่บนหัวเนี่ย เลขแปดเนี่ยหมายถึงการหมุนวนกลับมา คุณคือยอดหญิงหนึ่งเดียวของเขานะคะ อ่า The Empress ตีคู่มาเลย หมอมินว่าไม่มีใครใช่ที่สุดเหมือนคุณอีกแล้วล่ะ คุณเป็นคนที่ใช่สำหรับเขา เป็นคู่บุญคู่กัลยาณมิตรที่ดูแลเขาดีนะคะ หนึ่งเหรียญคุณเป็นของขวัญที่มีค่า คุณมักจะยื่นสิ่งดีๆให้เขา ตอนเขาที่มีตอนมีคุณนะคะ ชีวิตเขารุ่งเรืองรุ่งโรจน์ มีความสุขหน้าตาก็ผ่องใสนะ คุณนำสิ่งดีๆให้พาสร้างบุญสร้างกุศล แต่ไม่มีคุณลำบากมากเลย นะคะ เดี๋ยวนะ เขาเสียดายมาก ก้มหน้าเศร้า คิดถึงเรื่องราวเดิมๆ คิดถึงสิ่งที่มันพังไปแล้ว ถล่มกันไปแล้ว มันจะต่อกันติดไหมนะคะ อืม Temperance ธนูลัคนาธนูหมอมินว่าเขาอยากกลับมาปรับเปลี่ยนบางอย่างเพื่อคุณยังมีเยื่อใย The Judgment คือไพ่ไพ่จบก็ได้นะคะ แต่ว่ามันอยากรื้อฟื้นเรื่องราวเดิมๆนะคะ กับคุณก็ได้นะ นะคะ ตอนนี้ค่อนข้างลังเล ลังเลเพราะอะไร กลัวคุณไม่เอา กลัวคุณไม่รับ เพราะพังแล้วจะต่อกันติดไหม นะคะ ได้รู้แก่นแท้ของความรักแล้ว คุณนี่แหละคือเติมเต็ม บริบูรณ์สมบูรณ์ที่สุด คุณเป็นสิ่งสวยงาม ทำให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้น นะคะ มั่นใจในตัวเองมากขึ้นเวลามีคุณนะคะ มีแต่สิ่งดีๆอะนะ นะคะ ไนท์ถือถ้วยอยากมาง้อคุณนะคะไพ่สิบเหรียญกับสี่ไม้เท้าขึ้นมาแล้ว เขาอยากมาง้อคุณนะ นะคะ อยากกลับมาเป็นครอบครัว อยากกลับมาเติมเต็มและอบอุ่นอีกครั้งหนึ่ง นะคะ อยากให้คุณอยากได้รับการยอมรับจากคุณ นะคะ หมอว่าเขาเครียดนะ เขาก็นึกเขาก็รู้นะว่าเขาทำความรักเราพัง หรือมันถล่มกันไปแล้ว มันจะกลับมาได้ไหม คิดตอนนี้มันก็สายไป อยากรื้อฟื้นเรื่องราวเดิมๆ ได้แต่ก้มหน้าเศร้า คิดถึง นะคิดถึงสิ่งดีๆที่คุณเคยทำให้นะคะ อ่าทีนี้หมอมินขอดู action บ้างนะคะ ทีนี้นะ อืม นะคะ ใบแรกของคุณเด็กถือเหรียญหนึ่งดาบ ความรักความสัมพันธ์คุณอยากได้อะไรที่มันชัดเจน ตอนนี้ใจแข็งมาก เริ่มรักตัวเองเริ่มอยู่ได้นะคะ แล้วก็เริ่มมีอะไรดีๆเข้ามาใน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 ตัวเรานะคะ เออนะคะ ใครที่เงียบนิ่งไปเกี่ยวกับปัญหาความไม่เข้าใจความขัดแย้ง หมอมินว่ามีโอกาสนะคะ ที่จะได้มีโอกาสมาขอคืนดี ตรงนี้มีโอกาสมีคนทักทายมานะคะ ที่เงียบนิ่งไปเนี่ย นะ มีคนที่เริ่มเรียนรู้อะไรหลายสิ่งหลายๆอย่างอยากกลับเข้ามาในความสัมพันธ์อีก นะคะ แต่ว่า ช่วงนี้นะคะธาตุไฟ อันนี้พฤษภลัคนาพฤษภนะธาตุไฟอ่ะชอบไหว้พระชอบสวดมนต์ไปขอพรอะไรไว้ไหมคะ หกถ้วยนะคะ เมื่อคุณนิ่งแล้ว เมื่อคุณรักตัวเองมากแล้ว คนเดิมๆก็กลับมาทักทายกลับมาคุยนะคะ แต่สิ่งที่คุณอยากได้นอกเหนือจากนี้คือความจริงใจความชัดเจน คุณไม่ได้เหมือนเดิมอีกแล้วนะที่จะกลับมาวนกลับไปแล้ว ไม่ได้มีอะไรดีๆให้เรานะคะ มีโอกาสนะคะ คนที่หายนิ่งไปจะกลับมาทักทายมาพูดมาคุย นะคะกับคุณ มีบางคนอยากกลับมาปรับเปลี่ยนเพื่อคุณ ห้าถ้วยนะคะ อันนี้ถ้าท่านใดไม่ได้ ไม่ได้มีคนสมมุตินะคะ ถ้าไม่มีใครวนกลับมาสามเดือนก็แล้วหกเดือนก็แล้ว นะคะหนึ่งปีก็แล้วหมอมินว่าเราต้อง move on ต่อไปนะ เพราะว่ามีคนใหม่ๆเข้ามา เดี๋ยวหมอจะทำคลิปคนโสดนะคะ ต่อไป ตรงนี้ความรักความสัมพันธ์หมอมินว่ามีคนที่เสียดายคุณ อาจจะได้ทักทายวนกลับมา มาพูดมาคุยนะคะ เขาส่องคุณนะตอนนี้ไพ่ The World คือ ไพ่ major ใบสุดท้ายที่คุณอาจจะตกผลึกความคิดมัน complete ทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว คุณไม่อยาก move on เป็นวงกลมที่อยู่ในเนี้ย แต่ของคุณคุณอยากได้ความสุขความบริบูรณ์ความเติมเต็มที่มีให้ นะคะ มันขึ้นอยู่กับคุณนะไพ่หมอออกว่าจะมีโอกาสมีคนทักทายที่เงียบนิ่งไปนะคะติดต่อมาได้พูดได้คุย แต่ตัวเรานะคะไม่ได้อยากได้แบบเดิมแล้วนะ คุณอยากได้อะไรที่มั่นใจในตัวเอง ความรักความเข้าใจ ความซื่อสัตย์ศีลเสมอเราอะไรพวกนี้ช่วงนี้ธาตุไฟหมอมินว่าคุณอาจจะได้ไปทำศัลยกรรมเล็กๆน้อยๆถามว่าสวยขึ้นไหมปังไหมปัง แต่คุณต้องไปตรวจสุขภาพร่างกายกับคุณหมอตรงๆก่อนนะคะ อันนี้มันหมอมินพูดภาพรวมไม่เฉย ความรักนี้มีโอกาสนะคะที่ได้กลับมา return ได้พูดได้คุย แต่คุณจะดูถึงความพยายามของเขาเพราะ Justice เห็นไหมคะ เขาต้องปรับเปลี่ยนเขาต้อง balance เขาต้องให้และได้รับพอๆกัน เพราะคุณอยากได้ความรักความยุติธรรมให้กับตัวเองแล้ว อันนี้หมอมินขอไพ่แนะนำสรุปสุดท้ายนะคะ The Sun นะคะ คุณไม่อยากได้รับอะไรที่มันเป็น toxic แล้วนะ นะ คุณต้องการการเปลี่ยนแปลง คุณต้องการอะไรที่มันสดใสนะคะ รักตัวเองมากขึ้น ดวงมีเสน่ห์นะคะเนี่ย หนึ่งถ้วย อ่านะคะ ดูนะไพ่ของคุณออกมาหมดแล้วอะ่ะ หมอถอดเลยนะ คือหมอมินว่านะคะ ถ้าใครถูกจริตกับคลิปหมอคลิปนี้ คนที่เงียบนิ่งไปเนี่ยมีโอกาสได้ทักทาย ได้พูด ได้คุย ได้ขอโอกาสนาน แต่ว่าดวงคุณมีเสน่ห์นะ มีคนเข้ามา แต่ที่สุดแล้วมันขึ้นอยู่กับคุณ และขึ้นอยู่กับคนคนนั้นด้วยว่าเขาจะจริงใจคุณไหม กลับมาแล้วเขาจะปรับเปลี่ยนเพื่อเราไหม เขาจะชัดเจนในความสัมพันธ์ไหม ไม่ใช่อยากจะกลับมาฉันก็กลับมา พอฉันจะไปฉันก็ไป ไม่ คุณไม่เอาตรงนั้นแล้วนะคะ ตรงนี้นะ แต่ที่ทำนายตรงนี้นะคะ ในหัวข้อนี้มีโอกาสได้กลับมา ได้พูด ได้คุย ได้เคลียร์ใจ เคลียร์ปัญหาบางอย่าง มันขึ้นอยู่กับคุณว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้นะคะ สองถ้วยนะ มันขึ้นมาตั้งนานแล้วล่ะ ขอบคุณมากมายนะคะ ชาวธาตุไฟ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดที่หมอมินทำคลิปนะคะ แต่ถ้าดูดวงส่วนตัวกับหมอมิน ไอ ดี ไลน์ของหมออยู่ใต้คลิปนี้ แอดไลน์นะคะ ทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะนะคะ รบกวนอ่านข้างล่างนิดนึงนะคะ นะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งนะคะ กด Subscribe นะคะ กดไลค์ กดแชร์ให้หมอด้วยเป็นกำลังใจให้หมอนะคะ สวัสดีค่ะ